ถ้าวันหนึ่ง เงาในกระจก หันมามองก่อนที่คุณจะขยับ คุณจะยังกล้ามองมันอีกไหม เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีในยามค่ำคืน เด็กหนุ่มชื่อนัทยืนอยู่หน้าศาลพระภูมิที่บ้าน มือถือธูป3 ดอก แต่ใจกลับสั่น เขาไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้ชีวิตถึงแย่ลงเรื่อยๆ งานที่ตั้งใจกลับพัง ความรักที่เชื่อว่าจริงกลับทรยศ แม้แต่คนในบ้านยังเริ่มตีตัวออกห่าง เสียงแม่ดังลอดออกมาจากในบ้าน นัทลูก ไปไหว้พระก่อนนอนสิ จะได้หลับฝันดี แต่นัทกลับไม่ตอบ เขาแค่จ้องเปลวเทียนที่ไหว ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่า นี่หรือคือผลของความดีที่เขาพยายามรักษา หลายคืนแล้วที่เขาฝันถึงถนนเส้นหนึ่ง ถนนที่ทอดยาวไปในความมืด มีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัว และเสียงเรียกเบาๆที่เหมือนดังจากข้างในหัวใจ กลับไปเส้นเดิมเถอะ ก่อนจะสายเกินไป วันถัดมา นัดขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเหมือนทุกวัน แต่ระหว่างทาง เขาเห็นชายชราในชุดขาว ยืนอยู่ตรงทางแยกยกมือห้ามไม่ให้เขาผ่าน นัดเบรกกระทันหัน หัวใจเต้นแรง แต่พอหันกลับไป ชายคนนั้นก็หายไป คืนนั้น เขาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนหัวเราะ คงแค่ตาฝาดมั้งนัด ช่วงนี้นายเครียดไปเอง แต่นัดกลับรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพลวง ตั้งแต่วันนั้น ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เสียงโทรศัพท์ที่ดังแต่ไม่มีใครพูด เงาในกระจกที่ไม่ขยับพร้อมเขา และฝันเดิมที่เริ่มชัดขึ้นทุกครั้ง คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงในฝันพูดชัดเจน มี3 สัญญาณที่ชีวิตเจ้ากำลังผิดทาง นัดสะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มทั้งตัว เขารีบเปิดไฟ แต่ไฟในห้องกลับกระพริบ พร้อมเสียงแปลกๆดังมาจากหลังบ้าน เขาค่อยๆเดินไปช้าๆ เท้าเหยียบกับพื้นไม้ที่ดังเอียดทุกย่างก้าว ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง และตรงนั้นที่ศาลพระภูมิ ธูป3 ดอกที่เขาจุดเมื่อคืนยังไม่ดับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจ คือเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างศาล ช้าๆ เงานั้นหันหน้ามา และในแสงไฟสลัว นัดเห็นใบหน้าของตัวเอง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากำลังเดินผิดทาง และนี่คือสัญญาณแรก เสียงนั้นเบาแต่เย็นเยียบจนเลือดในกายแข็งชะงัก นัดยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เขาถอยหลังไปสองก้าว แต่เงานั้นก็ก้าวตาม แสงเทียนสั่นไหว เผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆของอีกนัด รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ สัญญาณแรก เสียงกระซิบพูดซ้ำ คือเมื่อเจ้าทำดี แต่ใจเริ่มไม่สงบ นัดหายใจติดขัด ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ วันที่เขาช่วยคนโดยหวังคำชม วันที่เขาให้อภัยแต่กลับแค้นในใจ วันที่เขาพยายามเป็นคนดี เพียงเพื่อไม่อยากถูกเกลียด นี่มันอะไรกัน เขาพึมพำ ฉันก็แค่พยายามใช้ชีวิตดีๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆลอยมาตามลม เงานั้นค่อยๆจางหาย เหลือเพียงกลิ่นธูปที่แรงจนแสบจมูก และเสียงนาฬิกาในบ้านที่ดังติ๊ก ติ๊ก เขารีบกลับเข้าบ้าน ปิดประตูแน่น แต่นาฬิกากลับหยุดตรงเวลา 02:22 เลขที่ซ้ำกันเหมือนคำเตือนบางอย่าง วันถัดมา นัดไปวัด เขาหวังจะขอคำตอบจากพระ พระชราในศาลาเงียบ มองหน้าเขานานก่อนพูดเบาๆ คนที่หลงทาง มักไม่รู้ว่าตัวเองหลง จนได้ยินเสียงเรียกกลับ นัดยกมือไหว้ แต่ในใจกลับยิ่งหนัก เพราะคำพูดนั้นเหมือนรู้ทุกอย่างที่เขาฝันเห็น ค่ำวันเดียวกัน ขณะขับรถกลับบ้าน เส้นทางที่คุ้นตากลับดูแปลกตา ไฟถนนบางดวงดับ มืดสนิท วิทยุในรถเริ่มมีเสียงซ่า ก่อนเสียงหนึ่งจะดังขึ้น เสียงของเขาเอง พูดซ้ำช้าๆ นี่คือสัญญาณที่สอง มือของนัดสั่น เขารีบปิดวิทยุ แต่เสียงไม่หยุด เมื่อเจ้าพยายามหนีจากสิ่งที่ควรเผชิญ จู่ๆรถดับกลางถนน นัดมองกระจกหลัง เห็นบางสิ่งกำลังเดินมา ร่างสูงโปร่ง สวมชุดขาวเหมือนชายที่เคยเห็นตรงทางแยกวันนั้น แต่ครั้งนี้ มันยิ้มให้เขา ไฟหน้ารถกระพริบหนึ่งครั้ง ก่อนจะสว่างขึ้นเอง และสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้ารถในแสงนั้น คือป้ายหลุมศพ สลักชื่อของเขาเอง พร้อมวันที่เสียชีวิต ซึ่งคือวันพรุ่งนี้
ลมหายใจของนัดขาดห่วง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขากระพริบตาแรงๆ คิดว่านี่คงเป็นภาพลวงตา แต่ตัวอักษรบนป้ายหินยังคงชัดเจน ชื่อของเขา วันเดือนปีเกิด และวันที่เสียชีวิตที่ยังไม่มาถึง นัดถอยหลัง ลื่นล้มลงบนพื้นดินเปียก มือสั่นจนจับพวงมาลัยไม่อยู่ รอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืน และกลิ่นธูปจางๆ ที่โชยมาจากทิศทางที่ไม่มีใครอยู่ เขารีบสตาร์ทรถ เสียงเครื่องสั่นกระตุกแต่ไม่ติด ขณะเดียวกัน เสียงในวิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับพูดอยู่ข้างหู สัญญาณสุดท้ายกำลังจะมาถึง นัดปิดหูแน่น หยุด หยุดพูดสักที แต่เสียงหัวเราะกลับดังขึ้นแทน หัวเราะแบบเย็นชา และค่อยๆแปลเป็นเสียงร้องไห้ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้สาเหตุ เขารู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังนั่งอยู่เบาะหลัง ค่อยๆหันไปช้าๆ แต่เบาะว่างเปล่า อย่างน้อยก็ในตอนแรก กระจกข้างเริ่มสะท้อนเงาแปลกๆ มีมือสีซีดหนึ่งข้าง แตะที่ไหล่ของเขา นัดสะดุ้งสุดตัวก่อนจะผลักประตูรถเปิดออก วิ่งหนีสุดแรงขึ้นทางลาดเข้าไปในป่าข้างถนน เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง แต่ฝนครั้งนี้เย็นจนเจ็บผิว สายฟ้าผ่าลงใกล้ๆสว่างวาบ เผยให้เห็นเงาคนยืนเรียงรายในความมืด พวกเขาทั้งหมดสวมชุดขาว ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง แต่ทุกคนหันมาทางเดียวกัน มองมาที่นัด พวกคุณเป็นใคร เขาตะโกนถาม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกระซิบจากทุกทิศทาง เจ้าลืมไปแล้วว่าเส้นทางนี้เคยเป็นของใคร ในแสงฟ้าแลบถัดมา เงาเหล่านั้นหายไปหมด เหลือเพียงชายชราคนเดิมยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ มือถือไฟฉายอันเก่า สายตาเขานิ่งลึกและเศร้า นัด เสียงนั้นเรียกอย่างแผ่วเบา เจ้ากำลังข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม นัดยืนนิ่ง เหงื่อไหลปนฝนทั่วตัว เขาพยายามเอ่ยถาม แต่คำพูดกลับติดอยู่ที่คอ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ ยื่นกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งให้ นัดรับมาเปิดดู เป็นรูปถ่ายขาวดำซีดๆ ในรูปมีชายหนุ่มหน้าตาเหมือนเขาไม่ผิด ยืนอยู่ข้างศาลพระภูมิหลังเดียวกับบ้านของเขา ใต้รูปมีตัวหนังสือที่เขียนด้วยหมึกสีแดง คืนที่3เมื่อเส้นทางวนกลับจุดเริ่มต้น นัดมองรูปนั้นอยู่นาน หัวใจเต้นช้าลง แต่กลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งในอกกำลังบีบแน่น นี่มันหมายความว่ายังไงครับลุง เขาถามเสียงสั่น ชายชรามองเขาอย่างนิ่งสงบ ก่อนเอ่ยช้าๆ ทุกชีวิตมีเส้นทางของมัน แต่เมื่อเจ้าฝืนเดินย้อนทางกรรม เส้นนั้นจะกลายเป็นวงกลม คำพูดนั้นเหมือนสะกดให้ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง เสียงฝนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเอง นัดก้มมองรูปอีกครั้ง แล้วสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้มือเย็นเฉียบ มุมล่างของรูป มีรอยเปื้อนคล้ายเลือด และลายมือขีดเขียนเพิ่มว่า สัญญาณสุดท้าย จะเริ่มเมื่อเจ้ากลับถึงบ้าน นัดเงยหน้าขึ้นจะถาม แต่ชายชราไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงกลิ่นธูปจางๆลอยมากับลม นัดมองรอบตัว ป่ามืดลงเรื่อยๆ เขารีบวิ่งกลับไปที่รถ พยายามสตาร์ทอีกครั้ง คราวนี้เครื่องติดทันที ขณะขับออกจากถนนสายเก่า ในกระจกหลัง เขาเห็นเงาไฟวาบวาบจากป่าด้านหลัง เหมือนมีใครจุดเทียนหลายร้อยเล่ม เรียงเป็นวงกลมอยู่รอบต้นโพ นัดขับกลับบ้านทั้งที่ใจสั่นไม่หยุด เมื่อมาถึงเขารีบจอดรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน แต่ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นธูปแรงแสบจมูกก็พุ่งเข้ามา ในห้องนั่งเล่นมีเทียนจุดเรียงเป็นวง ตรงกลางวางรูปถ่ายเดียวกับที่ลุงให้มา แต่รูปนั้นตอนนี้ไม่เหมือนเดิม ภาพในนั้นค่อยๆเปลี่ยน ชายหนุ่มในรูปหันหน้าช้าลงมาทางเขา แววตาในรูปขยับได้จริง และริมฝีปากในรูปเริ่มขยับ เจ้ากลับมาทันเวลา สัญญาณสุดท้ายเริ่มแล้ว เสียงตุ๊บจากข้างหลังทำให้นัดสะดุ้งหันขวับ ประตูบ้านปิดเองอย่างแรง ไฟทุกดวงดับสนิท เหลือเพียงแสงเทียนสั่นไหวในความมืด ในเงาไฟนั้น เขาเห็นคนยืนอยู่3 คน หน้าตาเหมือนกันทุกคน เหมือนเขาทุกคน แต่คนตรงกลางยิ้มบางแล้วพูดเบาๆ มีเพียงคนเดียวที่จะได้อยู่ต่อ นัดถอยหลังจนชนผนัง ร่างสั่นสะท้านเหมือนร่างกายไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่เห็น เงาทั้งสามขยับเข้ามาพร้อมกัน เสียงเทียนลั่นเปรี้ยเปรี้ย ราวกับไฟกำลังหิวอากาศ เงาซ้ายพูดเสียงต่ำ ข้าคือสิ่งที่เจ้าเคยเป็น เงาขวาพูดเสียงเย็น ข้าคือสิ่งที่เจ้าอยากเป็น และคนตรงกลางพูดด้วยเสียงเดียวกับเขา แต่แฝงความนิ่งน่ากลัว ส่วนข้าก็คือสิ่งที่เจ้ากำลังจะกลายเป็น หัวใจของนัทเต้นแรงจนนับจังหวะไม่ได้ พวกแกเป็นใครกันแน่ เขาตะโกน แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะนับร้อยดังขึ้นจากทุกมุมห้อง เสียงเดียวกันในฝัน เสียงเดียวกันในวิทยุ เสียงเดียวกันในเงาที่ศาลพระภูมิ เทียนเริ่มดับทีละเล่ม ทีละเล่ม เหลือเพียงเล่มเดียวตรงกลางที่ยังสว่างอยู่ นัดก้มมองพื้น เห็นเงาของตัวเองทอดยาว แต่ไม่ขยับตาม เงานั้นยกมือขึ้นทั้งที่เขายังยืนนิ่ง หยุด เขาตะโกน แต่เสียงของเขากลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงอื่น เสียงของเงาพูดแทนเขา ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้ว เจ้าอยากเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือคนที่แค่หลงทางในความมืดตลอดไป แสงเทียนสุดท้ายเริ่มสั่นแรง ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนโลกกำลังหมุนกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันจากทั้งสามเงา คืนที่สามเส้นทางจะปิดตาย
นัดเอื้อมมือไปดับเทียนด้วยความกลัว แต่ก่อนที่เปลวไฟจะดับสนิท เงาตรงกลางพุ่งเข้ามาคว้าแขนเขาแน่น ภาพทุกอย่างดับวูบ ความมืดเงียบงันปกคลุมทุกสิ่ง จนกระทั่งแสงแรกของเช้าเริ่มลอดผ่านหน้าต่าง แม่ของนัดเปิดประตูเรียกเขาเบาๆ แต่ห้องว่างเปล่า มีเพียงเทียนที่ดับแล้ว3 เล่ม และเงาเดียวยืนอยู่ตรงศาลพระภูมิหน้าบ้าน กำลังยิ้มบางเหมือนคนที่เพิ่งจะเลือกได้แล้ว
รุ่งเช้าที่หมอกบางคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงนกเริ่มขับขานเหมือนทุกวัน แต่บ้านของนัดกลับเงียบผิดปกติ แม่เดินออกมาหน้าศาลพระภูมิ เห็นธูปที่ยังคุกรุ่น และเทียนสามเล่มวางเรียงอยู่ข้างรูปถ่ายของลูกชาย รูปนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มในภาพยิ้มอ่อน ดวงตานิ่งสงบ แต่แปลกที่เงาในรูปทอดยาวไปถึงพื้นจริง เหมือนต่อเนื่องออกมาจากกรอบ แม่ยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ถ้าลูกได้พบทางของตัวเองแล้ว ก็ขอให้ไปอย่างสงบเถอะลูก สายลมพัดเบาๆผ่านใบโพธิ์เหนือศาล เสียงแผ่วคล้ายเสียงนัดกระซิบ แม่ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าชีวิตผิดทาง เพราะผมลืมว่าทางที่ถูกอยู่ในใจ ไม่ใช่ในโชคชะตา ธูปมอดลงพร้อมจับแสงแดดเช้า สาดผ่านกลิ่นหอมอ่อนๆลอยขึ้นไปบนฟ้า ใบโพธิ์ร่วงหล่นหนึ่งใบ ตกลงตรงคำจารึกเก่าหน้าศาลพระภูมิ ทางที่ดีไม่ต้องตามหา แค่หยุดหลงในทางที่ผิด บ้านหลังเล็กกลับมาสงบอีกครั้ง เสียงลม เสียงนก และเสียงระฆังจากวัดไกลๆดังประสานกัน ราวกับโลกกำลังตอบรับการกลับบ้านของวิญญาณ ที่เพิ่งได้เรียนรู้ว่า ทุกเส้นทางไม่ได้มีไว้ให้เดินต่อ แต่มีไว้ให้รู้เมื่อถึงเวลาควรหยุดเดิน